เลขที่ออก 260453 260453 ฟังอีกครั้งนะคะ
โอ้
รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 31 กรกฎาคมเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังและนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ
3 ตัวแตก
รางวัลที่หนึ่งพี่น้องลุ้นรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่1ป่ะครับ
รางวัลที่หนึ่งพี่น้องมาลุ้นรางวัลที่หนึ่งกับเจ๊ตู่
เอา
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะได้หมายเลข4กรรมการออกรางวัลประ
ตั้ง
ว่า
จำหลักร้อย
เจ้าถือ
นางปิยธิดาทิวกุลนักตรวจสอบภาษีชำนาญการสำนักงานสรรพากรพื้นที่กรุงเทพมหานคร
11 บ่ โอ้ยแต่พี่บ้าถือเลข11 พี่น้อง
28 จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ
บ้านเฮียนโอ้ยเลขนี้แล้วไปไม่เสี่ยง
ไหน 11 11เอามาโชว์หน่อยครับ11นั่นน่ะ
ใช่หล่ะ11นี่บ่
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
โอ้นี่ละอันนี้เลขท้ายสองตัวเนาะ
ได้หมายเลข
11 บ่
5 กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบผู้แทนภาคประชาชนผู้ประกอบอาชีพส่วนตัวนะคะนายกรกฎพระเสนาจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ครับมาลุ้นเลขกันครับ FC ครับผมมาลุ้นเลขกันนะฮะ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบนะคะขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
ไปเป็นก็หัวใจสีเฮียนี่แหละพี่น้อง ทีสิแตกเงี้ยวสีเฮียอยู่แล้วเนี่ย
เอาแล้วเจ๊ตู่
ได้หมายเลข 2 กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการสำนักงานสอบสวนและนิติการว่าที่ร้อยตรีกิติภพทองปล้อง
หาเป็นเพื่อนมาไว้แต่ใส่อยู่บัดย่ามเลขสิออกทีสิแตกเงี้ยวสีเฮียพี่น้อง คนกิ้งลูกยากยาก เจ๊ตู่เด้อพี่น้องเด้อเจ๊ตู่เด้อบ้านเจ๊กาแฟได้532ไอ้103
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
59 50อันนี้เจ๊ตู่ได้อยู่บ้านเจ๊กาแฟเด้อพี่น้องเด้อ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะ
บ้านเจ๊กาแฟค่ะ
ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลข 6 กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติรองผู้บังคับการกองการเงินสำนักงานงบประมาณและการเงินพันตำรวจเอกหญิงชุลีพรองคสิงห์จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
ใจสีเฮียบ่เพิ่น
ลุ้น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  คือเสียงดังเนี่ย
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ
นี่ซุ้มนี่ออกไปแล้วรับทรัพย์ไปแล้วนี่0011นี่
011พอเทนะครับมาเต็มเต็มเลย
ได้หมายเลข 1กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนนายสุขสันต์ระตะเวสนันท์นะคะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายพัฒนาทรัพยากรบุคคลและองค์กรธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยจะเป็นผู้เสี่ยงลูกยางหมายเลขประจำหลักก่อน จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
เด็กเราคักเนาะ
อันนี้คือพ่อเทใช่ไหมครับพ่อเท11นะครับผม
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะ
โอ้ยมันโดน
และกรรมการท่านสุดท้ายค่ะได้แก่กรรมการหมายเลข
ใจให้เว้ย เฝ้าออกเฝ้าแล้วก็บ่เป็นขี้สิแตกเยี่ยวสิเฮียอยู่
3 กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันนายปิยะศรีวิตะผู้อำนวยการกองคดี2สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน
เขาสิว่าใหญ่น้องกันว่า
จะเป็นผู้ยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
แม่นี่หลีนี่แหละเนาะข้าเจ้าสิท่วงบ่นี่
เขาสิว่าใหญ่น้องออกกล้องก็สิว่า
โอเคพร้อมๆกันนะครับ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะ
FC วันนี้ นานเท่าไหร่
จังว่าเสียงก็ออกใหม่เด้ อดเอาพี่น้องเอารางวัลที่หนึ่ง
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง6ท่านได้ลูกบอลครบแล้วต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ท่านผู้ชมได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลักค่ะ
เอาละครับมาแล้วครับผม
เขาจับเราบอก
ไม่รู้
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ
จะเปิดแล้วนะฮะรางวัลที่หนึ่งนะครับ
รางวัลที่ 1งวดวันที่31กรกฎาคมพุทธศักราช2566เลขที่ออก 260453 260453ฟังอีกครั้งนะคะ
โอ้
รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 31กรกฎาคมพุทธศักราช2566เลขที่ออก260453โดยที่รางวัลที่1มีรางวัลข้างเคียงจำนวน2 รางวัลเลขที่ถูกรางวัลได้แก่หมายเลข260452
3 ตัวแตก โอ้
แม่ เอาเฝ้าไว้ให้เขาใจสักก้อนเนี่ย
260452 และ
เออ
เอา
สามตัวนี่คือสาม
260454
3ตัวนะครับผม
เอาผู้ใดดิผู้ใดดิ
260454
โอ้
ไปขอขมาเอาหมุนเสียงลงแม่โอปอบัดนี้
เอาผู้ใดก็สามโตก็ดีแท้
รางวัลที่ 1
โอ้ครับผม
ไม่ลูกไส้คอยนั่นดิ
เอาโอปอนบอกเป็นหยัง
ลูกไส้คอยไปล้มอยู่หน้าศาลนั่นเจ้าย่าสองนางก็เลยพาแม่จำเพิ่นไปขอโชค
โอบอก
แม่จำเพิ่นถือสามตัวมาสามงวดติดแล้ว ก็เลยอีแม่เขาตาจุดให้ลูกแม่ว่าจ้าสามตัวพี่น้องสามตัว้
โอ 3ตัวครับผม
แกสองนาง
ศาลเจ้าย่าสองนางศาลแดง
โอ้โหขนชิงลูกข่อยคือได้ยินข่าวเจ้าเคยเว้าสู่ให้ฟังอยู่ว่าเพิ่นว่าสิให้ดังคือหยังเกาะ
เจ้าบ่ทันไปบ่ เขาพ่อ เพิ่นสิให้ปั้นให้ดังเลยเพิ่นว่า
คือหยังเกาะเพิ่นว่าปั้นให้ดังคือจังอยู่ไส
คือหลักกิโล
คือหลักกิโลเฮียนนั่นบอกปาดพี่น้อง
เออ
สามตัวก็สามงวดแล้วเด้
3 ตัวเลยครับผม
บ่
เออ
ปาด
สะนี่งวดที่สี่ค่ะพี่น้อง
กะยาพี่น้องอันนั้นของเพิ่นพี่ ของเจ๊ตู่
เจ๊ตู่สองตัวใช่ไหมเจ๊ตู่
พี่น้องบ่ต้องกลับเจ๊บ่ต้องกลับบ่ต้องกลับเด้
เจ๊เอาเจ๊ตู้ดีใจ
น้องยิ้มกับเขาดินั่นน่ะ
แล้วบอกสิ้
โอ
ยิ้มไอ้ยิ้มมันเห็นเลขตัวไหนก็อยู่ศาลลูก
บอกตัวไหน 9
935 เห็นบ่
น่าโอ
3
น่ะ
้เอาถูกกันเยอะนะครับ
5
เออคือ
ผม เฮกันลั่นเลย
แล้ววันนี้
3 ตัวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิพาไปตามแม่จำแม่
เดี๋ยว
ครับ
จำเราจุดแม่นเด้อแต่ว่าเราบ่ซื้อ
เอาบัดนี้มันกับเขาหลายอันนี้ป
เขาหลายอาจารย์นี่ไปนี่
ู
ปูขมิ้นปูขมิ้น
วัดใหม่พี่น้องปูเขมรวัดใหม่
เมื่อวานเราไปทำเมื่อวาน
เมื่อวานนี้สดสดร้อนร้อน53พี่น้อง
โอ
ตรงๆเลย้ค่ะไม่ต้องกลับค่ะปูเขมร
เออ
ปูสายเขมรเท่านี้ล่ะวัดใหม่ค่ะพี่
อืม
เอาปากกาเนี่ยบัดนี้มาว่องมีปากกาบ่
น้อง โค้งสุดท้าย
โอ้ครับผม
ปูกับเม้นกับเขาดูดูเด้อพี่น้อง
ปูพี่ไม้กันตัดอันนี้กับเขาเด้อพี่น้องเด้อ
ปูพี่มาอยู่โคราชเด้อค่ะ
ปู่พี่ไม้
ปูพี่ไม้ก็เข้าค่ะพี่น้อง
มาบัดนี้ขอสิวงไว้อยู่
นี่เดี๋ยวเพิ่นตัดออกให้นี่เนาะ3 หาก็ถือว่าเข่าได้นี่เลข3เม็ดหนึ่งนี่
ได้ล่ะของปูพี่ไม้บ่
โอปอก็เข้าโอปอเลข
357
357แต่ว่าตัดเลนกับเขาเนาะค่ะเนาะ
ตัดเลนเขาอยู่
ตัดเลนกับเขา
เลขชอบบ่โอปอ
ไอ้ปืน357นะ
โอ้ มันฝัน
อันนี้ก็วงกลม3หาคือว่ามีซื้อนี่
เขา
พระธุดงค์18 ล้านครับอันนั้น
อันนี้พระธุดงค์18 ล้าน
บ่มีซื้ออันนี้แม่
นี่มาแล้วแม่ไม่อยากดังวงกลมเน้นๆเลย 35
ปาดผมจริงกว่าลูกแม่ไม่อยากดัง
เลขล็อก
เลขล็อกว่ะ
ครับผม
ตามเฮา
เอ้ยตามครับตาม
เลขลอกเด้อนี่คนเบิ่งหลายเด้อเจ็ด
พระเอกผมดูพระเอกผมหน่อย
พระเอกพี่น้อง
3เป็นยังไง
เอาหลักสามมาเอา
พ่อใหญ่จอย
วงกลมให้เล่าเนี่ยหลัก
ใช่ละ
เนี่ย
3 3 5
พ่อใหญ่จอย
2 3 4ใช่ไหมครับที่แกมาเลข
แมน
18 15งวดอ่ะ มูแม่นสมคำล่ำลือ
มันเป็นเลขล็อกแล้วดิ
ใช่ครับ
เลขล็อกตัวนี้เลขล็อก
หาเลขหลักมากกับพ่อเจตู้กับบอกก็มักหลักสามเด้หัวเจ้าดี
แต่สามบนก็บอกไงว่าสามบนอ้าวนี้
โอ้
โอ้เสียใจ
ก็ถูกค่ะพี่น้อง
ปู่บุญมีครับผมปู่บุญมี
เลขขันน้ำมนต์ปูบุญมี่ค่ะ
ขันน้ำมนต์ ค่ะ
53ตรงๆไม่ต้องกลับ
ครับ
53
อันนี้ก็ถือว่าเขานะนี่เนาะ ปูยังนี่
530
พ่อยังนี่
พ่อปริศนา
พ่อปริศนา
ที่ว่า7 เดือนไม่เคยถูกสักที
โอ้งวดนี้
เอา
ถูกเลยถูก
งวดนี้ถือ
วันนี้ดูเซียนสร้อยเผาครับผม
สวยมากเนาะ
งวดนี้ถือ
ยังพวกแล้วอยู่โตเก้าตีเพราะว่าสั่นแม่นเพิ่นว่า
อันนี้วงกลมให้เลย
เจลุนเจลุน
เจลุน
เจ๊รุ่น
853วงกลมให้เลยค่ะ
วงกลมไปแล้ว
งวดที่5ครับผมเจลุน
งวดที่ 5
ครับ
อุ้ยทะเบียนรถเล่าแล้วว่าออกสูงวดสูงวด
เออ
นี่ออกสูงวดถูกสูงวด
เอานี้เจลุนเข้าไปแล้ว
ค่ะเจรุ่น
ต่อมาแม่น้อย
แม่นวย
แม่หน่วยเข้า3ตัวอีกแล้วพี่น้อง
3
กับแม่
โต๊ด
ตัว
นุ่ยอันสารยาสองนาง
พี่น้อง เอาติพูด
3
เป็น
เดียวกันบอก
ตัว
แม่จ้ำมันเป็นแม่จ้ำ
3งวดติดแล้วนะครับผม 3ตัว 3งวดติดแล้ว
3 งวด
งวดที่สี่นะโอปอนี่งวดที่สี่เด้
ครับผม
บ่
ที่งวดติดอะไรนี่
ฟาดปูดำเม็ดเดียวโคโลนี่นะ
เม็ดเดียวครับผมปูดำ
ยาแล้วให้
เม็ดเดียวนี่นะปูดำนี่นะ
เออ
ตามพี่น้อง
ปูดำ
ปูดำเม็ดเดียว
ครับ
แต่ว่าไปใส่กับบ่ลืมเจ๊ตู่ดอก
โอ้ เจ๊ตู่ 53 นะครับผม
สาม เขียนกับมือพี่น้อง เขียน ที่จริงแล้วน้ำมันแพ็คละ 35 บาท นางบ้านเจ๊กาแฟ เจ๊กาแฟ ไอ้คุยกับย่าเพิ่น ย่าเพิ่นบอกว่า อีหยังล่ะ มาหา มาหามีแต่น้ำสามแพ็ค เบิกทรัพย์ก็เลยว่าน้ำมันแพ็คละ 35 บาท
สามแพ็คร้อย
สามแพ็คร้อย ก็เลยเขียนใส่จังซี่พี่น้องไว้ เพิ่นเลยว่าให้เจ๊ตู่เขียนเอง เจ๊ตู่เลยตีกรอบใส่ เจ๊ตู่เลยเขียน 53 จริงๆ วันแท้จริงสิเขียน 35 แต่ว่ามือไป 53 แม่พี่น้อง อันนี้ก็
เฮลั่นเลย
ตามค่ะพี่น้อง
เอาครับผม ตามครับผม ตามพิมพ์รอไว้นะครับ FC ครับ
ตะเคียนเพิ่นถือกันยาตะเคียนพี่น้อง
โอ้
พาไปยาสองนางเด้อ เจ๊ตู่เตรียมตัว
ไปเตรียมตัวครับผม เตรียมตัวนะฮะ โอเคครับผม
ยาสองนางเด้อ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณเบิกทรัพย์ ขอบคุณเจ๊ตู่ครับผม
ไป ไป ไปน้ำกัน